พวกเราเกิบ
หลาม
ในวันนี้นะครับผมโอ้โหเรามาอยู่กับสัตว์ประหลาดตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่า
<chuckles>
The Bubak นะทุกคนดูหน้าตามันสิ
หน้าตานี่หลอนมากเลยเจ้ากบ
ใช่เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนกอีกามาจากไหนวะ
มีอีกาตายเต็มเลยเจ้ากบ
ไหนเขาดูหน่อยสิเฮ้ยลักษณะตัวนี้ทุกคนก็เป็นหุ่นไล่กาเลยนะครับผมตรงขานี่จะแบบว่าเหมือนมีสี่ขานะครับแล้วก็หน้าตานี่ดูแบบเหมือนกะโหลกเลยหน้าตาหลอนมาก
เออ ต้องสร้างเหมือนคนเพื่อให้ไล่กาได้สินะเจ้ากบ
เออนี่มันเหมือนคนแล้วเหรอเนี่ย เหมือนแหละนายคิดว่าตัวนี้จะโหดไหมฉลาม
<chuckles> ดูสภาพแล้วก็คงฆ่าได้แค่กาแหละ
โอ้โหนายลองดูเลือดมันสิว่าตัวนี้เลือดมันเท่าไหร่
อ่าเลือดสองหมื่นห้าเจ้ากบ
โอ้โหเลือดแค่สองหมื่นห้าพันเองเป็นสัตว์ประหลาดที่อ่อนมากตัวนี้โหรับไม่ได้
สงสัยต้องเอาไปปักไว้กลางนาแล้วเจ้ากบเอาไว้ไล่กาอย่างเดียวเอ้ย
เออนั่นสิและตัวนี้นะครับผมก็จะมีสองเวอร์ชันนะครับผมก็จะมีเวอร์ชันปกติกับเป็นเวอร์ชันเกี้ยวกาดนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเกี้ยวกาดกันดีกว่านะครับและนี่คือเวอร์ชันเกี้ยวกาดทุกคนโอ้โหเอามาไว้ใกล้ๆกันก่อน ลักษณะนี่คือแบบว่าตัวเกี้ยวกาดนี่จะมีตาสีแดงนะครับผมดูสินี่ตาสีแดงนะครับ
เอ้ ย
และตัวปกติก็จะเป็นตาสีขาวนะทุกคนเอาตรงๆคือตอนนี้เริ่มรำคาญเสียงกรี๊ดแล้วเนี่ยเฮ้ยกรี๊ดแล้วตั้งนะ อาฉลามมาดูเลือดตัวนี้ดิ
โอ้โหสองหมื่นห้าเท่ากันเลยเจ้ากบ
โอเคดูดิ อีกาตายเต็มเลย
ฉันว่าปล่อยไปสักพักนี่อีกาท่วมโลกแน่เจ้ากบ
เออนั่นดี <laughs> เอาล่ะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองปล่อยให้มันเดินดูนะครับผมมาดูซิว่าการเดินจะเป็นยังไงนะครับผมมาเลยนี่คือการเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยทำไมมันตีกัน
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
อะเอ้ยโอ้
เดี๋ยว มีการเรียกเพื่อนด้วยโอ้โหชุลมุนโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห <laughs>
ชุลมุนวุ่นวายมากโอ้
เฮ้ยอ้าว
อ้าวแสดงว่านี่คือพวกกันใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยฉันก็คิดว่างั้นนะเจ้ากบ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราลองมาดูตัวปกติเดินทุกคนนี่พอเราเปิดให้เดินมันก็จะแบบว่าเรียกพวกมานะครับผมอ๋อ
อ้าว เอ้ย
นี่ว่า
เอ้ย
อันนี้คือเป็นตัวเกี้ยวกาดนะครับผมมาดูกันเลยเปิดให้เดินทุกคนก็จะทำการเรียกพวกมาโอ้จริงด้วยเกี้ยวกาดเรียกพวกมาเยอะกว่านะครับผม
โอ้โห ยังกับบริษัทกำจัดกาเลยเจ้ากบ <chuckles>
โอ้ย นี่ทุกคนเห็นไหมอีกาเต็มเลยนะครับเนี่ยโอ้ย เราลองให้ตัวหุ่นไล่กาทุกคนสู้ตัวนี้นะครับผมเบลลิงเกอร์นะครับมาดูซิว่าตัวไหนจะชนะฉลามเชียร์ตัวไหน
ฉันเจียร์ตัวหุ่นไล่กาเลยเจ้ากบ
เออจริงเนาะเพราะมันสามารถเรียกพวกมาได้ด้วยนะมาแล้วตอนนี้
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยว นี่ไงเรียกพวกมาแล้วทุกคนโจมตีไปดิเอ้ยอ้าว
เออโอ้โห
โอ้โหโอ้โหอ้าว
เฮ้ย
หายไปแล้วทุกคนอยากรู้ว่าไอ้วงแดงๆนี่มันคืออะไรทุกคนคือพายุเหรอ
อาจจะเป็นหลุมไล่กาก็ได้นะ
รอบนี้เรามาเจอกับ Cartoon Cat female ทุกคนมาดูซิว่าตัวไหนจะชนะนะครับผมเลมมา
โอ้โห
เอาว่า Cartoon Cat อยู่นี่ทุกคนโจมตีกันไปเรียกพวกมาหนึ่งคน
เออ ตบโอ้โหโอ้โหโดนต่อยกระเด็นเลย
โอ้ยปิว แล้วก็เรียกวงแดงมานะครับผม มาดูกัน
อย่าโอ้โห
ว่าใครจะชนะ เอาว่าดูซิว่าฆ่าได้แต่กาเอ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะไม่ได้ฆ่าได้แค่กาแต่สามารถฆ่าแมวได้ด้วย
เฮ้ย เจ้าหุ่นไล่กานี่มันโหดกว่าที่ฉันคิดเลยนะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเรามาสู้กับตัว Strange New Life Form ด้วยคุณฉลามคิดว่าตัวไหนชนะ
ฉันคิดว่าตัวนี้แน่เจ้ากบ
มาดูซิว่าเป็นไงเรียกพวกก่อนขั้นแรก
เฮ้ย ไม่ต้องฆ่ากาและเรียกพวก
นี่เหมือนพลังดีกับพลังร้ายนะ
เจ้า <chuckles> ใช่ โอ้โฮแสงสว่างและความมืด
เอ นี่ไงตัวนี้เข้าใกล้ไม่ได้เลยอะดูดิ ดูการเดิน
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยตายแล้วตัวหนึ่งเจ้ากบ
โอ้ยเอ้ยตายไปแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยเอาว่ะ เหลือหนึ่งตัวทุกคน ดูท่าเดินมันตลกมากเลย
<chuckles> เออ เออ เจ้ากบ ฉันทำใจดูไม่ได้ เออ
มันไม่ได้ดูน่าเกรงขาเอ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะเอ้ยเข้าถึงเหรอ
โอ้โฮ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา ตีถึงด้วยปะเนี่ย ตีไป
เออ
ปกติไม่มีตัวที่แบบเข้าใกล้ Strange New Life Form ได้นะ
อือฮึ
โอ้เรียบร้อยหายไปแล้ว
อ้าว ๆ
Strange New Life Form เป็นฝ่ายชนะไปทุกคนรอบนี้เราจะลองให้เจ้าตัวอีกาทุกคนปะทะกับ Cartoon Dog เจอรี่หนึ่งร้อยกล้วยนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับมาทุกคนมาดูกันเลย
อื้อฮือ ฆ่ากาเป็น
เรียบเอ้ย
โอ้ ออ้าว
<laughs> รู้สึกว่าจะโดนปืนนัดเดียวตายเลยแหละ
ให้โอกาสเขาสู้หน่อยก็ดีนะเจอรี
เออ่นั่นนี่คือยังไม่ได้เรียกเพื่อนเลยก็ตายแล้ว <laughs> ครั้งที่แล้วหุ่นไล่กาชนะ Cartoon Cat Female ไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูครั้งนี้นะฮะว่าจะชนะตัว Mega Cartoon Cat หรือเปล่ามาดูกันเลยเหลือโอ้เฮ้ยตกใจหมด
โอ้โฮ
โอ้โหเข้ามาโคตรใกล้
เฮ้ย เอออา
มา มาดูกันเลยครับว่าตัวไหนจะชนะ
ๆ ๆทำ เฮ้ย ทำไมตัวนี้ไม่เดินเลยอะเจ้ากบ
โอ้ยขาสั่นหรือเปล่า
เหมือนไม่เห็น Cartoon Cat เป็นศัตรูเลย
โอ้ยดูดี Cartoon Cat นี่วิ่งชนไปดีเออแล้วก็ยิงแสงไปดี
เออ ยิงไป ยิงไป
อ่ะทำไมมันไม่สู้อ่ะมันกลัวหรือเปล่า
นั่นดิเจ้ากบ
ดูดิ Cartoon Cat ยิงฟรี เอ้ยชนไปดีชนไปดีกระแทกไหลกระแทกไหล
กระทบไหล่ดารา เออ
<laughs>
อ้าว ๆๆ
โอ้ยลากไปด้วยโอ้ยไปนู่นเลยฮะ
เฮ้ย อ้าว ตายแล้วนี่หว่าเจ้ากบ <laughs>
อ้าว เอาตายแล้วเหรอ เอ้ยมองไม่ทันเลยครั้งนี้เรามาเจอกับตัวใหญ่ทุกคนมาดูซิว่าตัวไหนจะชนะเลมมาดูกันเลย โอ้ยิงลำแสงไปดีลำแสงอันใหญ่ยาว
อือฮือ
โอ้เดินไปแล้วอ้าว
เฮ้ยแปลงร่างแล้วเจ้ากบ
โอ้นึกว่าตายกระแทกไปดิเอ้ยกระแทกไปดีกระแทกไปรอบนึงกระแทกคนรัว
โอ้โฮโอ้โฮกระแทกทีหาย อื้อฮือ เออ อ้าว
อ้าว ตายไปแล้วทุกคน ไม่เหลือซากเลยทุกคนเหลือแต่ซากอีกานะครับ
<chuckles> แหลกเป็นผงเลยหุ่นไล่กา <chuckles>
<laughs> รอบนี้มาเจอกับ The Sister บ้างทุกคนมาดูซิว่าใครจะชนะเลมมาเลยเจ้าอีกาก็เรียกพวกอีกแล้ว
โอ้โฮ เฮ้ย ๆ
เฮ้ยเอามา
เฮ้ยแทงหลังโอ้โฮ
ถือมีดว่ะ ถือเคียวแล้วถือเคียวแล้ว
<chuckles>
มา
เคียวกับหมัดปะทะกัน
ฟัน
เออโอ๊ย
เฮ้ย หายตัวเหรอเมื่อกี้
อย่าดูดพลัง เฮ้ยเรียกพวก
โอ้ยสู้อย่างเมามัน
เฮ้ย
เอามาเฮ้ยอ๋อหายตัวหายตัว
เฮ้ย อ๋อ
โอเคไม่ได้ตาย ใครจะชนะนะครับสองลุมหนึ่งนะครับผมวันนี้
ต่อย <chuckles> เฮ้ย เจ้ากบมีตัวติดตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย <laughs>
เฮ้ย
อา เดี๋ยวลากลงมาให้แล้วกันนะ
เออตัวติดบั๊ก
โอ้โฮ
ดูแม่ชีนี่พลางตัวอยู่
อ้าวหายไปไหนแล้วอะโอ้โฮ
โอ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปในวง
เออ โอ้โฮ
เหลืออีกตัวหนึ่งแม่ชีสู้ๆ
จัดการเลยแม่ชี
นี่ฟัน
เออเฮ้ย
เฮ้ย เรียบร้อยทุกคนตัวนี้ชนะไปนะ The Sister ฉลามคิดว่าเราจะรอดหรือเปล่ากับการเจอกับตัวนี้ในบ้าน
ฉันคิดว่าไม่รอดแน่เจ้ากบ <laughs>
ไปดูเลยทุกคนว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับใครที่คิดว่ารอดก็กดไลค์ใครคิดว่าไม่รอดก็กดไลค์ทุกคนไปกันเลยไปดูกันเลยโย
ไปกันเลย เฮ้ย บินแบบอีกา เออ กับพือปีก ปะปาบ ปะปาบ ปะปาบ
และนี่คือบ้านแรกทุกคนอาฉลามปิดประตูเลยไอ้เดี๋ยว
เออ
<laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> นี่มาประตูรถ
เฮ้ย ก็นี่แหละเจ้ากบจะได้เปิดเข้าแล้วก็ขับหนีเลยไง
โอ้โหนี่มันไม่ใช่รถนี่มันบ้านนายต้องเอาประตูบ้านมาสิอะไรวะเนี่ยเรียกมาทำไมเนี่ยหมาเนี่ย
เอาไว้เห่า <chuckles>
โอ้โหไม่เห่าเฉยๆใช่ไหมเอาดีๆเร็วขอเป็นประตูหรือเป็นอะไรก็ได้ที่ปิดประตูได้นะ
เอาอันนี้ก็แล้วกันนะ เออ
เออมาในแหละประตูที่เออเข้ามาเลยทุกคนมา
<chuckles> สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ประตูอยู่ดี
ไม่คือเอาประตูมากันมันไงเออ เพราะถ้าเราเปิดประตูไว้อะศัตรูมันจะเข้าได้ง่ายไงและนี่มันตัวเล็กด้วยมันเดินเข้าได้สบายแน่นอนมาทุกคนมาดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับผมเลมมา
<chuckles> อ๋อ โอ้โฮ
ฉลามกอดฉันหน่อยฉลามกอดหน่อย
อา กอด ๆ อือ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันบินมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย ให้รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่า
<chuckles> เฮ้ย ๆ ไม้พังเจ้ากบ โอ๊ย มันต่อยไม้เฮ้ย
เฮ้ยไม่นะโอ้ยมืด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 
อาๆ ๆโอ้โฮ โอ้
มืด
เออเออ
อ้า
เออ เจ้าก
ฉันโดนอะไรไม่รู้ตายเลยน่าจะโดนตีนะเมื่อกี้
บ เฮ้ย ฉันยังรอดอยู่เจ้ากบ
เอาใจช่วยโอ้โหดู
เออ มืด โอ้โฮ
มันใช้พลังมืดมิดใส่เรา โอ้โหบ้านพัง
เฮ้ย สวัสดีครับ <chuckles> เฮ้ยหวัดดี
โอ้ยบ้านพังอีกแล้ว ไม่
เฮ
ไม
้ย
่
อา อ้าว
ใส่พลังความมืดใส่เอ้ยมันเข้ามาในบ้านแล้วเรียบร้อยทุกคน
<laughs> โอ้โฮ
บ้านนี้ไม่รอดนะครับผมไม่แล้วต่อไปคือบ้านนี้ทุกคนบ้านนี้ก็ไม่มีประตูอีกแล้วนะครับผมฉลามอะไรมาปิดที
นี่เลยประตูนี้เลยเจ้ากบ
<laughs> ประตูอะไรอีกวะเนี่ยมาเริ่มเลยทุกคนครับดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่าบ้านนี้เลมวันนี้จะกินข้าวกันอะไรดีครับ
จะขอเนื้อย่างแล้วกันนะเจ้ากบ
โอเคเดี๋ยวขอทำแป๊บหนึ่ง ขอหาวัตถุดิบก่อนเอ้ยโอ้สายตาผ้ามัวเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โฮ โอ้โฮ สงสัยนอนน้อย <chuckles>
ทำอะไรได้เอ้ย
เฮ้ย
ทะลุกระจกมาเลย เออยืนเลยเอ้ยบ้านพัง
เฮ้ย นี่ริมหน้าต่างนี้เลย
เอา
อ้าว <chuckles>
สรุปบ้านนี้ก็ไม่รอดนะครับผมอะไรกันนี่ต่อไปคือบ้านสูงทุกคนบอกไว้เลยนะครับว่าตัวนี้อาจจะฆ่าเราไม่ได้นะครับผมเพราะมันเตี้ยไงเออมาฉลามเรามายืนบนนี้ดีกว่านี่มาดูเลยว่าเราจะรอดหรือเปล่าเริ่ม ที่เดินมาแล้ว
เฮ้ยมันดูเดินต้วมเตี้ยมจังเลยนะเนี่ย
ดูดิ ใช่คือมันเดินมาแล้วมันก็แวะตีอีกาด้วยนะแบบมันชิลมากเลยอะ ดูดิ
<chuckles>
พอมันเดินมาปุ๊บอีกาโผล่มันก็ตีเออมันจะมาตีเราหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออ เรามันเป็นแค่ของแถมเจ้ากบ
ใช่
<chuckles> เดี๋ยวฉันจะยิงปืนใส่มันสักนัดดีกว่า
เออยิงด้วยยิงด้วย ยิงยิงยิง
เออ ๆนี่แน่ นี่แน่เอออยู่นี่
มานี่สิวะ
อยู่นี่โว้ย
เฮ้ยมันไม่สนใจเราเลยว่ะ
ฉันไล่ยิงอีกาที่มันเกิดดีกว่า <chuckles> เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดวงแดงว่ะ
เฮ้ย ก็ทำได้แค่นี้หรือเปล่าเจ้ากบ
ใช่มันขึ้นมาไม่ได้แล้ววะบ้านนี้รอดแน่นอนมันไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับผมต่อไปคือบ้านปูนนะทุกคนไอตัวนี้เห็นมันตีไม้แตกใช่ไหมบางทีปูนมันอาจจะตีไม่แตกไง
ฉันว่ามันทำลายไม่ได้หรอกเจ้ากบ
มาครับอืมจะรอดหรือเปล่านะเฮ้ยมีพลังดำๆมา
เฮ้ย เฮ้ย
มันมาแล้วทุกคนไป
เอ้ย อ้าว ฉันตายแล้วเจ้ากบ
ใช่นายตายเร็วเอ้ยแต่ฉันไม่ตายว่ะแต่ฉันเชื่อว่าถ้าฉันเดินไปน่าจะตายนะลองดู ตายไหมโอ้ยเรียบร้อยทุกคน
โอ้โฮ
รอบนี้คือบ้านนี้ทุกคนฉลามคิดว่าเราจะรอดหรือเปล่ากับบ้านนี้
บ้านนี้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้ากบ
เออนะเพราะว่าตัวมันก็เล็กแค่นี้นะแล้วบ้านนี้โคตรใหญ่เลยบ้านนี้ทุกคนมาดูซิว่าจะรอดไหมตอนนี้เปิดให้มันฆ่าเราแล้ว
นี่เปิดประตูต้อนรับเลย เฮ้ย
<laughs> ตอนรับความตายเราลองยืนสักพักก่อนนะถ้าเรายืนสักพักแล้วรอดก็คือรอดนะทุกคนตรงนี้คือแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะทุกคนและขั้นตอนต่อไปคือเราจะลองเดินไปตรงนั้นดูซิว่าจะรอดไหมเดินมาตรงนี้นะครับ
อืม เปิดประตู เออ
เฮ้ยรอดอยู่นะรอดอยู่รอดอยู่
โอ้ย ปลอดภัยเลยเจ้ากบ
ใช่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ย อ้าว
อ้าวอีกามาไงเฮ้ยเพื่อน
<chuckles>
เฮ้ยเอาไปเลี้ยงไหมเอาไปเลี้ยงมาเอาไปเลี้ยงดีกว่านายปลอดภัยแล้วนะบ้านนี้รอดทุกคน
อ้าว
เย่เอ้ยเอานายฆ่ามันเหรอ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเจ้ากบ
เฮ้ยนายเผลอไปเหยียบมันหรือเปล่า
<chuckles> อ้าว
อ้าวอดเลี้ยงละเฮ
แง่
้
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม
ส่วนใครที่สนใจปลูกต้นไม้นะครับ ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้ว